คงง่ายๆนะไม่พูดไม่ยาวมากเพราะพวกเราคงไม่อยากฟังอะไรยาวๆเดี๋ยวจะสรุปแล้วก็พูดให้ฟัง ถามว่าวันนี้เรียกตัวเองว่าไงดีพี่ได้ไหม มาพี่แล้วไอ้พี่ก็เขินปากอ่ะเอาอะไร วันนี้ลุงตื่น
ตีสาม
ตี 5ยังไม่นอนทำอะไรเล่นเกมเหรอ ตี 3ใกล้เคียงนี่ตื่นตี 2:30ถามว่าทำไมตื่นตี 2:30ไม่ใช่ ปกติลุงนี่ตื่นประมาณตี 4ทำไมต้องตื่นตี 2:30เก่งไม่เมื่อคืนตกไม่ท่วมถ้าท่วมไม่ได้นอนหรอกทั้งคืนอะ ตื่นเต้นเดี๋ยว ก็ต้องออกไปดูน้ำอะเมื่อคืนตื่นตี 2:30เพราะว่ามาทำสไลด์ให้พวกเราอะ คนทำสไลด์เลยว่าเมื่อคืนเขาทำมาให้เราก็บอกอย่างนี้แล้วเช้าเราก็มาไล่ดูปรับปรุงอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยคือความรับผิดชอบสำคัญนะ
20 สิงหาคม 65 นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครร่วมเป็นวิทยากร ในพิธีเปิดการประชุมสัมมนาผู้ปกครองและนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 เรื่องกระตุ้นความคิดต่อยอดความฝัน โดยมีนายอนุรักษ์เลิศวัฒนาไพบูลย์ สก.เขตวังทองหลาง นางสาวอัญชนาบุญสุยา ผู้อำนวยการเขตวังทองหลาง นายสุพัฒน์อัจจริต รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานบุคคล คณะครู นักเรียนและผู้ปกครอง ร่วมฟังบรรยาย ณ หอประชุมบดินทร์พิพัฒน์ โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี เขตวังทองหลาง สิ่งสำคัญที่ทุกคนมีเท่ากันก็คือเวลา นี่คือข้อความที่อาจารย์ชัชชาติบอก ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครบอกว่าหัวใจของการประสบความสำเร็จในชีวิต ส่วนหนึ่งคือการบริหารเวลา คือเรามีเท่ากันทุกคน ซึ่งความแตกต่างในชีวิตมาจากการบริหารเวลา เราต้องกำหนดว่าอะไรคือสิ่งสำคัญในชีวิต และจัดลำดับความสำคัญก่อนหรือหลังให้ดี ต้องจัดความสมดุลให้กับชีวิตและรู้จักแบ่งเวลาให้ดี ชีวิตเราก็คือเวลา ถ้าชีวิตมีค่ามหาศาล เวลาแต่ละวินาทีก็มีค่ามหาศาลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าให้เวลาผ่านไปโดยไม่มีประโยชน์ ระเบียบวินัยทำให้เรามีอิสระในการเลือกทางเดินในชีวิต การมีวินัยในชีวิตโดยสร้างวินัยในตนเอง จัดสรรเวลาในชีวิตให้ดี ดั่งคำกล่าวของนักวิ่งชาวเคนยาที่เคยบอกไว้ว่า คนที่มีระเบียบวินัยในตัวเองเท่านั้นถึงจะมีอิสระในชีวิต ถ้าไม่มีระเบียบวินัยเราจะต้องเป็นทาสของอารมณ์และความรู้สึก หัวข้อถัดไปพูดถึงเอาใจเขามาใส่ใจเรา ปัญหาของโลกก็คือเราเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่ได้คิดถึงคนอื่น ไม่ได้คิดถึงสาธารณะ ซึ่งส่วนใหญ่ค่านิยมจะเน้นที่ตัวเอง การจะประสบความสำเร็จในอนาคตได้ต้องคิดถึงคนอื่นด้วย ก็คือมีความเข้าอกเข้าใจ เอาใจเขามาใส่ใจเรา อย่าเอาตนเองเป็นที่ตั้ง ความสุขจะเกิดขึ้นได้ เมื่อเรามีความเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้เรามีอนาคตที่ดีขึ้นได้ เรื่องถัดไปคือเคารพความคิดเห็นของคนอื่น ปัญหาที่เจอในสังคมคือการรีบตัดสินคนจากสิ่งที่เราเห็น เพราะเราไม่รู้ว่าชีวิตเขาผ่านอะไรมาบ้าง เรื่องราวในชีวิตคนทุกคนล้วนมีเบื้องหลัง อย่าวิจารณ์ด่าคนอื่น ถ้าอยากเอาชนะเพื่อนต้องหาจุดร่วม เปรียบเหมือนการเต้นรำเป็นจังหวะเดินไปด้วยกัน ไม่ใช่การฟันดาบที่ค่อยๆขยับ สังเกตว่าเพื่อนต้องการอะไร หาข้อดีของเพื่อนชื่นชมเพื่อน รอยยิ้มคือสิ่งที่สร้างไมตรีจิตได้ ฟังเพื่อนให้เยอะๆ แล้วเราจะมีเพื่อนมากขึ้นและมีศัตรูน้อยลง หัวข้อสุดท้ายพูดถึงเรื่องของ Growth Mindset เราเป็นเจ้านายของชะตาชีวิต เรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายก็คือความฝัน การจะตามความฝันเป็นเรื่องที่ใจและความคิด เพราะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ต้องสร้าง mindset เชื่อว่าความฉลาดไม่สำคัญเท่ากับความขยันและความพยายาม ดังหนังสือที่เคยมีการพูดไว้ว่า mindset ประกอบไปด้วย Fixed Mindset และ Growth Mindset โดย Fixed Mindset คือความเชื่อว่าคนเราเก่งมาแต่กำเนิด คนกลุ่มนี้มักเชื่อว่าความฉลาดเป็นเรื่องของพรสวรรค์ ปรับปรุงไม่ได้ ซึ่งเป็นกรอบที่ยึดติด ขณะที่ Growth Mindset เชื่อว่าทุกอย่างความสามารถปรับปรุงและพัฒนาได้ เราควรที่จะมี Growth Mindset เชื่อในความพยายาม ซึ่งจะมีความสำคัญในระยะยาวและมีผลกับความสำเร็จในชีวิต อย่าคิดว่าโชคชะตากำหนดชะตาชีวิต เพราะเราจะเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของเราเอง
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ